การให้ทานแล้วเป็นอนาคามี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทานเช่นนั้นนั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ให้แล้วมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้ทานเช่นนั้นนั่นแล ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยมุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี เขาจึงให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดา ปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่ายามา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินสมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้ไม่หุงหากิน เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้ไม่หุงหาไม่สมควร เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิต เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้หุงหากินไม่ได้ไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสามิตรฤาษี ยมทักขิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภารทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี และภคุฤาษี บูชามหายัน เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่านิมมานรดี เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้หุงหากินไม่ได้ไม่สมควร ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามเทวฤาษี เวสสามิตรฤาษี ยมทักขิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภารทวาชะฤาษี วาเสฏฐะฤาษี กัสสปะฤาษี และภคุฤาษี แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตี เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ให้ทานโดยไม่มีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา เราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราหุงหากินได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้จะไม่ให้ทานแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้หุงหากินไม่ได้ไม่สมควร ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเราจักเป็นผู้จำแนกแจกทานเหมือนอย่างฤาษีแต่ครั้งก่อน คืออัฏฐกะฤาษี วามกะฤาษี วามะเทวฤาษี เวสสามิตรฤาษี ยมทักขิฤาษี อังคีรสะฤาษี ภารทวาชะฤาษี วาเสฏฐฤาษี กัสสปะฤาษี และภคุฤาษี ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตจะเลื่อมใส เกิดความปลื้มใจและโสมนัส แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เขาให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาเหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรม สิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมา คือไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ทานเช่นนั้น ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก และเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่นนั้น ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ละธรรมอย่างหนึ่งได้อนาคามี นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งได้ เรารับรองความเป็นอนาคามีของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่ง คือโลภะได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลาย เพื่อความเป็นอนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลาย รู้ชัดด้วยดีซึ่งความโลภ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้โลภไปสู่ทุคติ แล้วละได้ ครั้นละได้แล้ว ย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆ ละธรรมอย่างหนึ่งได้อนาคามี นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งได้ เรารับรองความเป็นอนาคามีของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่ง คือโทสะได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นอนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลาย รู้ชัดด้วยดีซึ่งโทสะ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้ประทุษร้ายไปสู่ทุคติ แล้วละได้ ครั้นละได้แล้ว ย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆ ละธรรมอย่างหนึ่งได้อนาคามี นัยยะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งได้ เรารับรองความเป็นอนาคามีของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่ง คือโมหะได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นอนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายรู้ชัดด้วยดีซึ่งโมหะ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้หลงไปสู่ทุคติแล้วละได้ ครั้นละได้แล้วย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆละธรรมอย่างหนึ่งได้อนาคามี ในยะที่สี่ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งได้เรารับรองความเป็นอนาคามีของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งคือโกธะความโกรธได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นอนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายรู้ชัดด้วยดีซึ่งโกธะ อันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้โกรธไปสู่ทุคติแล้วละได้ ครั้นละได้แล้วย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆละธรรมอย่างหนึ่งได้อนาคามี ในยะที่ห้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งได้เรารับรองความเป็นอนาคามีของเธอทั้งหลาย ธรรมอย่างหนึ่งเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายละธรรมอย่างหนึ่งคือมักขะความลบหลู่คุณได้ เราเป็นผู้รับรองเธอทั้งหลายเพื่อความเป็นอนาคามี ชนผู้เห็นแจ้งทั้งหลายรู้ชัดด้วยดีซึ่งมักขะอันเป็นเหตุให้สัตว์ผู้ลบหลู่ไปสู่ทุคติแล้วละได้ ครั้นละได้แล้วย่อมไม่มาสู่โลกนี้อีกในกาลไหนๆ เจริญพรหมวิหารได้อรหันต์หรืออนาคามี ภิกขุทั้งหลายเราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าวความสิ้นสุดแห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสั่งสมขึ้น ก็วิบากนั้นแลอันสัตว์ผู้ทำพึงได้เสวยในปัจจุบัน ในอัตภาพถัดไป หรือในอัตภาพต่อต่อไป ภิกขุทั้งหลายเราไม่รู้แล้วย่อมไม่กล่าวการทำที่สุดทุกข์แห่งกรรมที่สัตว์ตั้งใจกระทำสั่งสมขึ้น ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนั้นนั่นแลเป็นผู้ปราศจากอภิชฌา ปราศจากพยาบาทไม่ลุ่มหลงมีสัมปชัญญะมีสติเฉพาะหน้า มีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญเมตตาเจโตวิมุตติไส พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็เมตตาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเมตตาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยกรุณา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญกรุณาเจโตวิมุตติไส พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็กรุณาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายกรุณาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยมุทิตา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญมุทิตาเจโตวิมุตติไส พึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็มุทิตาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายมุทิตาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีจิตประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน โดยในนี้ทั้งทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยอุเบกขา อันไพบูลย์ใหญ่หลวง หาประมาณมิได้ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ อริยสาวกนั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า ในกาลก่อนแลจิตของเรานี้เป็นจิตคับแคบ เป็นจิตไม่ได้อบรมแล้ว แต่บัดนี้จิตของเรานี้เป็นจิตหาประมาณมิได้เป็นจิตอบรมดีแล้ว ก็กรรมที่ทำแล้วพอประมาณอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นย่อมไม่เหลืออยู่ ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรานั้น ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร คือหากในเวลายังเป็นเด็ก เด็กนี้พึงเจริญอุเบกขาเจโตวิมุตติเบกขาเจโตวิมุตติพึงทำบาปกรรมบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ก็ทุกข์จะพึงถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าทุกข์จักถูกต้องบุคคลผู้ไม่ทำบาปกรรมได้แต่ที่ไหน ภิกขุทั้งหลายก็อุเบกขาเจโตวิมุตตินี้อันสตรีหรือบุรุษพึงเจริญแล ภิกขุทั้งหลายกายนี้มิได้มีส่วนอันสตรีหรือบุรุษจะพึงพาเอาไปได้ ภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอันจะต้องตายเป็นสภาพนี้เป็นผู้มีจิตเป็นเหตุ สัตว์นั้นย่อมรู้อย่างนี้ว่า บาปกรรมไรๆของเราอันกรัชกายนี้ทำแล้วในกาลก่อน บาปกรรมนั้นทั้งหมดเป็นกรรมอันเราพึงเสวยในอัตภาพนี้ จักไม่ติดตามไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายอุเบกขาเจโตวิมุตติอันภิกขุผู้มีปัญญาผู้ยังไม่แทงตลอดวิมุตติอันยิ่งในธรรมวินัยนี้อบรมแล้วด้วยประการอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอนาคามี